ผมจะอายคนมากเลยถ้าผมดังแล้วผมไม่เก่งผมเลยอยากให้คนยอมรับในเรื่องความสามารถมากกว่าชื่อเสียงหรือว่าหน้าตาไอเนี้ยเราก็เลยจะทุ่มเทกับมันมากๆเรื่องความสามารถเรื่อง skill แล้วก็คิดว่ามันน่าจะพาเราไปถึงความฝันเราได้แล้วผมก็จะภูมิใจมากถ้าวันหนึ่งที่ผมแบบดังขึ้นมาแล้วผมเก่งแล้วเก่งด้วยอะไรเงี้ยครับ สวัสดีครับผม ไบร์ท-นรภัทรวิไลพันธ์ครับจากช่องวัน31ครับผม รู้สึกว่า timing เรากับวงการบันเทิงตอนแรกๆมันช่างแบบยากอะเพราะว่าปีแรกที่เข้ามาคือปีที่รัชกาลที่9เสีย ปีนั้นมันจะเงียบๆไม่ค่อยมีงานอะไรใช่ไหมแบบเงียบๆไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเท่าไหร่เรียน acting อย่างเดียวคือเขามีให้เรียน acting ทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยเราก็พยายามเรียนไปเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยเพราะว่าแบบ ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่เคยได้เฉียดอะไรกับเส้นทางนี้เลยในชีวิตไม่ได้เป็นคนกล้าแสดงออกด้วยทำอยู่นานจนแบบเกือบปีเราก็มีละครเข้ามาเรื่องนึงก็คือเรื่องดอกแก้วกาหลงเป็นพระเอกเลยเรื่องนั้นเป็นเวลาใหม่ๆวันอาทิตย์อะไรเงี้ยครับ ก็ ตอนนั้นรู้สึกว่ามันแบบมันมึนงงมากๆยากมากๆหลงไปหมดว่าเอ้ยฉันเดินบังกล้องใครอะไรหรือเปล่าบทก็จำไม่ค่อยจะได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยอย่าว่าแต่เล่นให้ดีเลยจำบทยังจำไม่ได้เลยมันไม่เคยทำอะไรแบบนี้อะไรครับ ก็ มันก็เลยหลงทางอ่ะแล้วเรา เรื่องแรกจบไปเงี้ย feedback มันก็โอเคมันก็น่ารักดีแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือ มันเล่นไม่ดีอ่ะเราก็ไม่ได้ชอบและคนดูหลายคนก็ไม่ได้ชอบเพราะมันแข็งมากแข็งมากจนมันรู้สึกแบบเคยชินและเอื้อมระอากับคำนี้มากมันเลยเกิด passion ว่าทำยังไงให้มันเลิกเล่นแข็งสักทีวะ คือเด็กยุคผมอ่ะมันเป็นแบบเล่นโทรศัพท์แบบก้มหน้าก้มตาไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเขาก็บอกผมมาคำนี้ว่าให้สังเกตคนเยอะๆให้เข้าใจพฤติกรรมคนว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ทำไมถึงพูดอย่างนี้คิดไปแบบจินตนาการคิดคิดเหตุและผลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ เราก็เอาตรงนั้นแหละเป็นแกนหลักในการเรียนรู้ก็ทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆตอนแรกไม่เห็นผลอะไรทั้งนั้นนะแต่พอทำไปทำมามันเริ่มติดเป็นนิสัย มันก็เข้าใจมากขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วการแสดงมันไม่ใช่การแสดงมันคือการเข้าใจมนุษย์ มันคือศาสตร์มนุษย์อะไรเงี้ย ผมก็อย่างนั้นนะ ควานหาเองอยู่สักพักหนึ่ง แล้วพอมันเริ่มคิดได้จังหวะหนึ่งอะแล้วก็โชคดีไปเจอครูสอน acting ที่มันบังเอิญคลิกกับเราพอดีอีกเหมือนกับมันปุ้งปุ้งมาพร้อมกันแล้วมันก็เลยแบบ เรากลายเป็นว่าเราเข้าใจขึ้นมาเลย ตอนแรกอะตอนที่เพิ่งเข้ามาจนถึง3ปีแรกอะนะเป้าหมายคือเอาตัวเองให้รอดอะผมคิดแค่นั้นเลย เอาตัวรอดให้ได้เอาให้มันไม่ค่อยโดนด่าเอาให้มันแบบงานมัน ไม่ต้องดีก็ได้เอาแค่มันแบบมาตรฐานพอแบบมีระดับมีนค่าเฉลี่ยอะไรเงี้ย แต่พอมันเลยจุดนั้นมาเมื่อปีนี้ปีที่แล้วเงี้ยเราก็เลย ขยับเป้าใหม่แล้วเราเริ่มอยู่กับมันมานานแล้วด้วยครับเรารู้สึกว่านี่คืออาชีพจริงๆแล้วไม่ใช่มาลองไม่ใช่ก็ออกไม่ใช่แล้วมันต้องจริงจังกับมันแล้วผมชอบอาชีพนี้เพราะว่ารู้สึกว่า มันไม่น่าเบื่อ มันเหมือนทำรับเหมาก่อสร้างอะทำก่อสร้างตึกนี้เสร็จเรื่องสนุกเฮฮา3 เดือน แล้วก็ย้ายไปทำอีกที่หนึ่งผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ตลอดณเวลาที่แสดงอยู่หรืออยู่ที่กองถ่ายไงก็ชอบตอนแรกไม่ชอบเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันยากแล้วก็กดดันทำไม่ได้แต่พอมาเริ่มเข้าใจเริ่มสนุกกับมันแล้วมันก็ชอบไปเลยชอบที่ เราได้ลองทำอะไรหรือได้เป็นใครที่เราไม่มีทางได้เป็นในชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับคิดว่ามันเอามาปรับใช้กับชีวิตจริงได้เพราะความรู้สึกที่มันเจอในขณะ record อะ มันก็คือความรู้สึกจริงๆเหมือนความรู้สึกตอนนี้เหมือนกัน ในปีนี้นะครับก็จะมีละคร2เรื่องด้วยกันเรื่องแรก on air อยู่คือเรื่องพิษรักรอยอดีต เล่นกับพี่มารีเบอร์เนอร์ครับพี่บีน้ำทิพย์พี่อาร์ตพศุตม์ประมาณนี้ ก็เป็นคนดีเรื่องนี้เป็นคนดีแบบดีมาก เรื่องนี้ก็ต้องแก้โจทย์เก่าคือเป็นพระเอกยังไงให้ไม่น่าเบื่อ เพราะพระเอกบทมันพาไปทางน่าเบื่อมากแบบเอาจะช่วยเองเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองโอ๊ยไม่ต้องทำเดี๋ยวฉันช่วยเองเอากับตัวไปบังกระสุนหน่อยเว้ยอะไรเงี้ยมันก็ประมาณเนี้ยพระเอกอะแต่ทำยังไงให้มันไม่น่าเบื่อให้มันไม่เข้าล็อกพระเอกทั่วไปอะไรเงี้ยเราก็พยายามแก้โจทย์นี้ทุกวันนี้ก็ยังดูผลงานตัวเองอยู่ก็คือดูตอน on air แล้วก็ดูแล้วเราก็จะจดว่า ซีนนี้ไม่ดีแล้วก็มันไม่ดียังไงแล้วเราแก้ได้ไหม ปัจจัยมันคืออะไรอะไรเงี้ยก็จะพยายาม fix scene ที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอหรือไม่ก็ซีนที่คนอื่นเขามีคอมเมนต์อะไรที่เรารู้สึกว่า เราน่าจะแก้ได้เราก็จะจดไว้ เพราะคือเป้าหมายอ่ะคือตอนนี้จำเป็นต้องหาเงินแต่คิดว่าถ้าตัวเองสัก40แบบไม่อยากทำอะไรเพื่อเงินแล้วอยากทำเพื่อไม่ใช่ว่าจะเลิกเล่นละครนะอันนี้คือความสุขแหละสิ่งที่เรารักเราอาจจะเล่น ปีละเรื่องอะไรเงี้ยไม่รู้แต่ว่าก็คงทำสิ่งที่เรารักต่อไปแต่ว่าถ้าพูดถึงอย่างอื่นคงไม่อยากทำแล้ว อยาก ทำงานชิวๆเรื่อยๆทำผลงานให้มันดีอ่ะไม่ได้ทำให้มันเยอะครับ